เทวดาเจ้าขาถ้าจะอ่อนละวนเราสองคนผจญเผชิญอะไรจะไม่มากมายทางอีกไกลไม่รู้
จิสิ
คุณป๋า
จิสิลูกเป็นอะไรฮะโทรมาบอกว่าอยู่โรงพยาบาลป่าก็เลยรีบมาเนี่ย ยายเอ๋ย ลูกสาวฉันเป็นอะไร
คือยายสี่มาหาหมอตรวจอะค่ะแล้วตอนนี้กำลังรอผลตรวจอยู่ คือว่า ยายสี่กลัวว่า ผลจะออกมาเป็นอย่างที่กลัวค่ะ
เฮ้ย ยายสิ ลูกอย่าบอกว่าลูก ท้องนะที่ป๋าไม่อยากอุ้มหลานที่มันมีเลือดเนื้อเชื้อไขของไอ้ดารันมันน่ะ สโรจไปพาตัวไอ้ดารันมาฉันจะกระทืบมันเอง
ครับนาย
อย่าไปยุ่งกับเขาอีกนะ
อะไรกัน
คุณป๋าไปกันใหญ่แล้วอะสิไม่ได้บอกสักคำเลยว่าสิกลัวว่าตัวเองจะท้อง
เอ้า ก็ ยายเอ๋ยบอกว่าลูกกำลังกลัวผลตรวจอ่ะ
ใช่ค่ะสิกลัวผลตรวจแต่สิไม่ได้กลัวว่าตัวเองจะท้องหรือไม่ท้องสิไม่ได้มาตรวจอันนั้น
เอ้า แล้วลูกมาตรวจอะไรอ่ะ
สิก็มาตรวจ ว่าความจำเสื่อมหรือเปล่าอ่ะ
ความจำเสื่อม
คุณป้าคงเจ็บมากเลยนะคะ
อ๋อป้าไม่เป็นไรมากหรอกจ้ะพันข้อเท้าไว้แบบนี้อีกไม่กี่วันก็หาย
ความผิดของชิโร่เองค่ะที่ทำให้คุณป้าต้องมาเจ็บตัวแบบนี้อ่ะ
ไม่นะไม่ใช่ความผิดของหนูหรอกจ้ะ ก็ป้าหน้ามืดเป็นลมล้มไปเองไม่ใช่เหรอลูก
ค่ะ ถ้าลูกชายคุณป้ารู้ว่าคุณป้าออกมากับชิโร่แล้วได้รับบาดเจ็บกลับไปแบบนี้เนี่ยคงต้องโกรธชิโร่มากแน่ๆเลยค่ะ
ไม่เอานะไม่ต้องห่วงหรอกจ้ะหนูป้าไม่บอกเขาหรอก อุบัติเหตุแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้นี่นานะ
งั้นเดี๋ยวชิโร่ไปรับยาให้นะคะ
จ้ะ
เห็นไหมเสียคิดมากหมอก็บอกแล้วไม่เป็นไรสักนิดนึง
แต่สิว่ามันน่าแปลกมากเลยนะคะคุณป๋าอยู่ๆความจำสิก็วูบไปหมดเลยอะจำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างเดียว พี่เอ๋ยก็เป็นนี่ใช่ปะ
ใช่ค่ะคุณป๋าค่ะคือเอยกับยายศรีเนี่ยนะคะช่วยกันนึกแล้วนะคะนึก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 ยังไงก็นึกไม่ออกอะค่ะว่าทำไมถึงไปนอนหมดสติไม่รู้ตัวอยู่กลางห้างอะค่ะคุณป๋า
ถ้าอย่างนั้นนะ ป๋านึกออกแล้วว่าเป็นอะไร สโรจไปสืบมาให้ได้ว่าใครมอมยาลูกสาวฉัน
ครับนาย
โอ้ย คุณป๋า พอเถอะค่ะ ถ้ามีใครมอมยาสิจริงๆนะป่าเนี้ยสิเละเทะไปหมดแล้วไม่ตื่นมาข้าวของยังอยู่ครบเนื้อตัวไม่บุบสลายแบบนี้หรอก
นั่นน่ะสิ หรือว่า สิคงเครียดเรื่องไอ้หมอนั่นก็เลยวูบไป เนี่ยป๋าสัญญานะ ว่าป๋าเนี่ยจะตามหานางหน้าด้านที่ทำลายงานแต่งงานสิให้ได้ และป๋าจะให้ลูกน้องป๋าจัดการมันเอง
สิว่าสิก็คงจะเครียดเพราะนางนั่นจริงๆด้วยค่ะป๋า
ขอโทษครับ
แต่คอยดูนะถ้าสิเจอตัวมันเมื่อไหร่นะสิจะแก้แค้นมัน สิจะจับมันมาตบตบหน้ามันจะต้องเสียโฉมเพราะสิ
คุณคะ คุณลืมถุงยาไว้ห่อหนึ่งอะค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวค่ะ ฉันว่า ฉันคุ้นๆหน้าคุณนะคะ แก ยายสิ นางนี่ไงที่มันทำลายงานแต่งแกอะ จะไปไหนจะไปไหน เฮ้ย มันไปแล้วอะแก
ใช่แกจริงด้วยอ่ะ คุณป่าคะนั่นแหละค่ะนางหน้าด้านอ่ะ
สารโรจน์ ตามไปจับมันไป
ครับนาย
ไปเลยไปเลยไปเลยไปทางนู้นอ่ะ
อ้าวหนูชิโร่ทำไมหายไปนานจังเลยจ๊ะ อ่ะแล้วนี่เป็นไรกระหืดกระหอบมาเชียว
คุณป้าไม่ต้องถามนะชิโร่ตอนนี้นะคะเราต้องรีบออกไปเดี๋ยวนี้
เด็กตัวแสบ
คุณป้า
มันทั้งตื่นเต้นทั้งหวาดเสียวเลย แต่ก็สนุกดีนะ ป้าไม่ได้ซิ่งอย่างนี้มาตั้งนานแล้วหนูชิโร่ หนุกดี
นี่ปล่อยฉันนะ
คิดว่าแค่นี้จะหนีพ้นเหรอไอ้ตัวแสบไป
แม่ครับ ไม่เป็นไรแล้วนะครับ
ตาแซม ปล่อยฉันบอกให้ปล่อย
อยู่เฉยๆได้ไหมฮะ
รีบไปแล้วชิโร่
เราต้องไปช่วยคุณป้าก่อน
อุ้ยไม่ต้องห่วงคุณป้าหรอกนะ เราให้ผู้กองสการไปช่วยแล้ว
ผู้กองสการ
นี่อย่ามามองแม่แบบนี้นะตาแซม ฉันเป็นแม่นะ
ผมยังไม่ได้พูดเลยสักคำเลยครับ
ก็เพราะไม่พูดนี่แหละเอาแต่นั่งทำหน้าดุใส่แม่แบบเนี้ย แม่ก็กลัวสิ
ถ้าแม่กลัวผมโกรธเนี่ย และแม่จะเที่ยวไปจนภัยตัวแสบนั่นทำไมครับ แม่รู้ไหมครับ ว่าแม่เกือบต้องนอนหยอดน้ำข้าวต้มที่โรงพยาบาลแล้วอะ
ก็ แม่แค่ออกไปทำธุระอ่ะ แล้วหนูชิโร่เขาก็ไม่ได้ตั้งใจ
นี่ขนาดไม่ได้ตั้งใจนะครับ ผมบอกแล้วใช่ไหมครับ ว่าตัวแสบนั้นอยู่ใกล้ไม่ได้ ขนาดเกิดเรื่องขึ้นแบบนี้ ยังไม่โผล่หัวมาขอโทษสักคำ แบบนี้ก็ไว้ไม่ได้หรอกครับแม่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาแซม นี่อย่าไปต่อว่าหนูชิโร่เขานะ
ชิโร่ ชิโร่
โอ๊ยปล่อยแล้วนะอุ้มสม เราต้องไปขอโทษคุณป้าเขา
เราไม่ได้ห้ามเจ้าไปขอโทษคุณป้า แต่อย่าเพิ่งไปตอนนี้ได้ไหมอ่ะรอให้ผู้กองสกายเขาหายโกรธก่อนสิ
เราไม่กลัวเขาหรอกนะอุ้มสม
เรารู้ว่าเจ้าไม่กลัวเขา ขนาดปกติเขายังไม่ค่อยชอบขี้หน้าเจ้าเลยแล้วนี่ไปทำแม่เขาบาดเจ็บเกือบต้องนอนโรงพยาบาลเขาไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่
ถ้าเขาอยากให้เราทำอะไร คราวนี้เราจะไม่ขัดขืน เราจะปล่อยให้เขาทำหยุดห้ามเราได้แล้วอุ้มสม ในเมื่อเราเป็นคนผิดเราก็ต้องยอมรับผิด
อ๋อโอเค
เขาอยากให้เราทำอะไรเราก็จะทำ
อ๋อดี จะทำทุกอย่าง
อะไรอุ้มสม อะไร ผู้กองหน้ายักษ์
จะยอมฉันทุกอย่างเลยใช่ไหมดีมาก คราวนี้ฉันจัดชุดใหญ่ให้เลย
บายบายช่วยไม่ได้พลั้งปากไปยอมเขาเอง
อุ้มศพ ปล่อยฉันนะนี่คุณจะพาฉันไปไหนอะ
ถามทำไมอะ
ก็ถ้าเกิดว่าฉันจะถูกลงโทษฉันก็อยากรู้ล่วงหน้าว่าฉันจะโดนอะไรอะ
จะรู้ไปทำไม
ก็ฉันจะได้ทำใจไว้ก่อนไง
ต่อให้ทำใจไว้เนี่ยนะ ยังไงก็โดน
ถ้างั้นฉันไม่ยอมแล้วดีกว่า นี่คุณปล่อยฉันเถอะนะอย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันขอร้อง
ไหนว่าธรรมะธรรมโมที่บ้านถือศีลไง ไม่ทันไรเนี่ย ก็ผิดศีลข้อมุสาแล้ว
ความรักเอ่ยถ้าเกิดมาที่ใคร จะพาหัวใจให้ตามหา ไกลแสนไกลใจจะบินข้ามมา ข้ามฟ้าเพื่อหาคนสำคัญ ความรักเอ่ยลองเกิดมาที่ใจ จะทำให้ใจเปี่ยมพลัง คนสองคน
ชิโร่แย่แล้ว
แม้ต่างกันร้อยพัน กำแพงเหล่านั้นจะพังทลายแล้ววันหนึ่งใจฉัน
ขอเชิญน้องๆร่วมสนุกกับกิจกรรมนางฟ้าของแม่จากแดนสวง โดยถ่ายรูปตัวเองแต่งตัวเป็นนางฟ้าแล้วเขียนมาว่าวันแม่ปีนี้จะทำความดีอะไรให้แม่ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมทาง www.thaitv3.com ค่ะ
ส่งกันมาเยอะๆนะคะโอมเพียง
ต่างแค่ไหน ก็จะรัก ไม่รู้ทำไมต้องมีเพียงเธอในหัวใจไม่อาจฝืน ซ่อน
เจ้าจะหนีไปไหนยังไงคืนนี้เจ้าก็ต้องไปกับข้าไปเป็นเมียข้าที่พิภพอสูร <laughs> ยายเพียน
เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะนาง